สวัสดีค่ะ แม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้มาชิมก๋วยเตี๋ยวแห้งกับแม่เพรียวเด้อ เบิ่งนะคะนี่ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย มาชมกับแม่เพรียวเด้อค่ะ มาติดตามต่อเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เบิ่งนี่ มีพริกด้วยนะคะ มีพริก มีพริกอีเผานะคะ ลูกชิ้นสามลูกนะ ผักเต็มถาดเลยค่ะ ผักเต็มถาดเลย มาชิมกับแม่เพรียวเด้อ มาติดตามต่อค่ะ มาติดตามต่อค่ะ ดูนี่ สุดยอดเลยนะคะนี่ สุดยอดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มา มาติดตามต่อค่ะ แซ่บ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 นะคะ แซ่บนะ โอ้ ล้มซะเนาะ ลูกโดดค่ะ ลูกโดด ลูกโดด อ่อนๆ เตี๋ยวแห้ง แดดส่องแม่เพรียวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ แดดส่องเพื่อ แดดส่องค่ะ แดดส่องน่ะ อันนี้เนาะ กรอบกรอบกรอบ นี่ร้าน โหระพานะคะ ดูโหระพาค่ะ โหระพา ลูกโดดค่ะลูกโดด ไม่เป็นไรค่ะมียาธาตุน้ำขาวอยู่ ลูกโดดค่ะ ใส่ด้วยกันเลย ลูกโดด อร่อยค่ะอร่อยอร่อย ดูลูกโดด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 ใส่เลยใส่เลยโดดเลย เผ็ด โดดโดดโดด โดด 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 ลูกโดด ยอดค่ะ หิวข้าวค่ะ ข้าวเช้าแม่เพรียวนะคะนี่ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ 30 บาทค่ะ เจ้านี้ แห้ง แห้ง มีแห้ง มีเตี๋ยวแห้ง มีลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็หมูค่ะ หมูลวก มาค่ะ มาค่ะ ยอด เยี่ยมค่ะ เกลี้ยงค่ะ ค่ะ ครับ ลูกโดดเหลือ ลูกโดดเหลือนี่ก็จะเอาไว้ตำน้ำพริกตอนเย็น นี่ค่ะ ลูกโดด แม่เพรียวขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องมหาธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ